ค้นพบอาวุธโบราณที่ปักแน่นอยู่บนศิลาใต้น้ำ หลังจากตรวจสอบนักโบราณคดีต่างฮือฮาทันที หลังจากพบว่าของสิ่งนี้มันคือดาบเอ็กคาลิเบอร์อาวุธคู่กายของกษัตริย์อาเธอร์ในตำนานที่ขนานนามว่าตัวดาบนั้นมีพลังทำลายล้างที่สามารถทำลายได้ทุกสิ่งตัดได้แม้กระทั่งเหล็กกล้าแถมยังเป็นอาวุธที่มีพลังที่หลับไหลอยู่ภายในตัวดาบอีกด้วย
ถ้าหากใครดูแล้วชอบหรือถูกใจ อย่าลืมกดติดตามและกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆของทางช่องได้เลยครับ
อาวุธที่เลื่องลือที่ว่านั้นมีอยู่จริงในตำนานเรื่องเล่าหรือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆแต่ทว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีหลักฐานที่จะมายืนยันว่าดาบเล่มนี้นั้นมีอยู่จริงบนโลกใบนี้จนกระทั่งทีมนักโบราณคดีทีมหนึ่งค้นพบอาวุธโบราณที่คาดว่ามาจากช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ ในแม่น้ำเวอร์บาสใกล้กับหมู่บ้านลาโควิเซทางตอนเหนือของบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาความพิเศษของดาบเล่มนี้นั้นไม่ได้แค่เพียงจุดที่นักโบราณคดีค้นพบดาบเล่มนี้หากแต่เป็นลักษณะของดาบที่ตัวดาบนั้นปักอยู่บนก้อนหินที่อยู่ลึกลงไปในแม่น้ำระดับความลึกกว่า สิบ เมตรลักษณะของดาบที่ปักอยู่นั้นทำให้เห็นได้ชัดว่าทั้งหมดนั้นมีความสอดคล้องกับตำนานทางประวัติศาสตร์ที่กล่าวถึงอาวุธข้างกายของกษัตริย์พระองค์หนึ่งที่เล่ากันว่าก่อนกษัตริย์พระองค์ดังกล่าวจะได้ครอบครองอาวุธชิ้นนี้เดิมอาวุธของกษัตริย์ก็ได้ถูกปักไว้บนหินศิลาเช่นเดียวกันกับดาบเล่มนี้จากการสืบค้นข้อมูลทางวิกิพีเดียได้ให้คำจำกัดความของอาวุธเล่มนี้ไว้ว่าดาบเอ็กคาลิเบอร์คือดาบในตำนานของกษัตริย์อาเธอร์ที่เล่าลือว่ามีอำนาจวิเศษหรือมีความเกี่ยวข้องกับสิทธิอันชอบธรรมในการปกครองแผ่นดินของประเทศอังกฤษในบางตำนานก็เรียกดาบเอ็กคาลิเบอร์นี้ว่าดาบในศิลาส่วนผู้สร้างนั้นบ้างก็ว่าเป็นพ่อมดแห่งเมอร์ลินเป็นผู้สร้างขึ้นโดยหลังจากได้ทำการสร้างดาบเล่มนี้เสร็จพ่อมดเมอร์ลินก็ได้ทำการร่ายเวทมนต์ใส่ก้อนหินศิลาที่เป็นที่สถิตของดาบเล่มนี้ไว้ว่าทันใดที่ปักดาบเล่มนี้ลงบนหินแล้วจะไม่มีใครสามารถดึงดาบออกจากหินได้ผู้ที่สามารถดึงดาบออกได้จะมีเพียงผู้ที่ถูกเลือกหรือเป็นบุคคลผู้ที่มีสายเลือดของกษัตริย์ที่แท้จริงเท่านั้นจึงจะเป็นผู้ที่สามารถดึงดาบเล่มนี้ออกมาได้บางตำนานก็กล่าวว่าเป็นดาบที่ถูกหลอมขึ้นมาด้วยเปลวเพลิงของมังกรบางตำนานยังได้พูดถึงพลังอานุภาพลึกลับที่อยู่ในดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ว่ากันว่ามันสามารถตัดได้ทุกสิ่งแม้กระทั่งเหล็กกล้ารวมถึงมีพลังส่งผลทำให้เจ้าของที่ครอบครองหากใช้ดาบจะไม่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ใดๆทั้งสิ้นและเมื่อฟาดฟันศัตรูร่องรอยบาดแผลของศัตรูก็จะไม่มีเลือดออกมาจากบาดแผลสุดท้ายผู้ที่ถูกฟันนั้นจะเกิดอาการตกเลือดตายไปในที่สุดนั่นเองวิธีการสร้างดาบเล่มนี้นั้นยังเป็นปริศนาตามตำนานบ้างก็ว่าดาบนั้นถูกดีขึ้นมาด้วยวิกรรมวิธีที่มีความลึกลับซับซ้อนส่วนผสมของดาบเล่มนี้นั้นไม่ได้หาได้ทั่วไปบนโลกใบนี้จนเป็นที่มาของพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวดาบนั่นเองโดยถ้าหากพูดถึงข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของดาบเล่มนี้นั้นเรื่องของดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์เกิดขึ้นในสมัยยุคกลางของยุโรปราวๆคริสตศตวรรษที่ห้าซึ่งตอนนั้นมีผู้คนมากมายได้อพยพมาอยู่ที่เวลส์หนึ่งในนั้น คือเด็กชายที่ชื่อว่าเมอร์ลิน เขาเกิดมาพร้อมพรสวรรค์ในการใช้เวทมนต์ มีบิดาเป็นพ่อมดและมารดาเป็นเจ้าหญิง และในกาลต่อมาเมอร์ลินได้กลายเป็นพ่อมดที่เก่งกาจที่สุด ซึ่งสุดท้ายดาบนี้กลายเป็นอาวุธชิ้นสำคัญของอาเธอร์ และทำให้พระองค์เป็นที่ยอมรับข้อมูลประวัติศาสตร์กล่าวไว้ว่าดาบในหินนั้นมีอยู่จริง ไม่ใช่แค่ตำนาน โดยเป็นดาบที่ปักอยู่ในหินของจริง โดยมีการสร้างโบสถ์ครอบคลุมมันเอาไว้ ชื่อโบสถ์ซานตันกันซาโน อยู่บริเวณชานเมืองเซียนา ประเทศอิตาลี อีกตำนานเล่าถึงที่มาของ เอ็กซ์คาลิเบอร์ ว่าเทพธิดาแห่งทะเลสาบเป็นผู้มอบดาบ เอ็กซ์คาลิเบอร์ ให้กับกษัตริย์อาเธอร์ หลังจากที่เขาได้ขึ้นครองบัลลังก์แล้ว โดยตำนานนี้สอดคล้องกับช่วงท้ายของตำนานกษัตริย์อาเธอร์ที่กษัตริย์อาเธอร์ได้มอบหมายให้เซอร์เบดิเวียทิ้งดาบ เอ็กซ์คาลิเบอร์ ลงในทะเลสาบเพื่อคืนให้กับเทพธิดาหลังจากที่เขาสิ้นพระชนม์ลง เรื่องราวของกษัตริย์อาเธอร์ยังถูกนำมาถ่ายทอดในรูปแบบต่างๆมากมาย ทั้งนิทาน หนังสือนิยาย ละครเวที ซีรีส์ และภาพยนตร์ ซึ่งแต่ละครั้งก็มีเวอร์ชั่นหรือเนื้อหาที่แตกต่างกันออกไป อาทิการเล่าว่าอาเธอร์เป็นนักรบเซลติกบ้าง หรือไม่ก็อาเธอร์เป็นทหารกองโจรโรมันบ้าง ส่วนใหญ่จะถูกดัดแปลงให้เหมาะสมกับเงื่อนไขในแต่ละยุคสมัย ผ่านการตีความที่หลากหลาย มีการตกแต่งเพิ่มรายละเอียดเพื่อช่วยให้สามารถสื่อสารกับคนในยุคนั้นๆได้ แต่เนื้อเรื่องอย่างกษัตริย์อาเธอร์ ดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ อัศวินโต๊ะกลม และพ่อมดเมอร์ลิน จะคงมีอยู่ในทุกเวอร์ชันตราบจนถึงยุคปัจจุบัน การค้นพบในครั้งนี้ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญของวงการโบราณคดีที่จะช่วยให้เราเข้าใจถึงสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ในอดีตมากขึ้น นักโบราณคดีและผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ในรัฐกล่าวว่าการค้นพบในครั้งนี้สำคัญและพิเศษเป็นอย่างมาก และต้องใช้เวลาในการบูรณะดาบเล่มนี้เป็นพิเศษเพื่อคืนสภาพให้มันกลับไปอยู่ในยุคสมัยนั้นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะมันปักแน่นอยู่ในหินเป็นเวลานาน เราเลยต้องดูแลรักษาดาบเล่มนี้เป็นพิเศษ ถ้าถามว่าทำไมดาบเล่มนี้ถึงมาอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ได้ สภาพปักหินแน่นแบบนี้ นักโบราณคดีก็ได้อธิบายไว้ว่าหลังจากการวิเคราะห์ดาบเล่มนี้อย่างละเอียดแล้ว คาดว่าดาบเล่มนี้มาจากคริสตศตวรรษที่ สิบสาม ไปจนถึงเริ่มคริสตศตวรรษที่ สิบห้า ซึ่งจุดที่เจอดาบเล่มนี้ใกล้กับปราสาทยุคกลางเก่าแก่แห่งหนึ่งในเมืองโซเวเดส เมื่ออดีตเคยเป็นเมืองที่ผู้ครอบครองบอสเนียอาศัยอยู่ ส่วนคำถามที่ว่ามันมาปักอยู่บนหินแบบนี้ได้อย่างไร ทีมนักโบราณคดีคงต้องเดินหน้าหาคำตอบกันต่อไปในอนาคต
ถ้าหากใครดูแล้วชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดติดตามและกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆของทางช่องได้เลยครับ